สี่ถัง จวกจวกจวก
อ้าวพี่น้องสวัสดีครับ มาอีกแล้วซ่องหวินบ้านโซงพาเลาะดนๆตัวหนึ่ง มาพ้อกันอีกแล้ว มื้อนี้อยู่กันทรมพี่น้องเอ้ย ดนแล้วบ่ได้ลงคลิป ว่าสิมาฉีดยา ยาฆ่าหญ้าเนาะเฮาเนาะ ยาฆ่าหญ้า นี่ หน้าพี่น้องเอ้ย ก็ยังสิฉีด โอ้ ขี้งัวก็หลายอยู่ตัวนี้ หรือจังได๋ หรือเอามาหว่านหรือจังได๋นี่
แล้วเอางัว
บ่ โอ้ย เอามาพวกงัวพวกนี้บ่ <laughs> ก็ว่ามันเอามาหว่านให้ คือสิดีแท้
ปลูกไว้ปลูกดูๆ
นี่
แห้งก็มันงาม
ข้อยว่าสิเอาอันนั้น ข้อยลืมเอาแกบมา ข้อยแกบไอ้
มาบัดหลังก็เอาแกบมาย้าย
มันเสียพิษอ่ะ บ่ ว่าหุ่นมันเฮ็ดอันนั้นผิด
ก็เปิดวาล์วฟังพี่ยังว่าหัว ถอดออกทีละหม่องน้ำไหลนั่น ถอดออกแล้วก็สูบสายเข้ามา
เอาอีก นี่ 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 มันไหลอยู่ตัวนี้
ไหลอยู่แต่ไหลซ่า
มันไหลอย่างนั้นน่ะ มันแตกบ่นั่น ลุยเลยพี่น้องเอ้ย ก็ฉีดไร่ละจักร้อยจังซี่ ฉีดไร่ละจักร้อย
ถังละ 200
ไร่ละ 200 บ่
ถัง ถัง